สวัสดีครับ yut panu ครับ บ่มีหยังครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น ได้เก็บมังคุด ท่านได้หยุดจักมื้ออยู่ มื้อนี้ก็มาป่านี่
เขายังว่าได้ลงอยู่บ่
โอ้ยเที่ยงล่ะให้ลงอยู่
โอ้ย หลายหลาย
งกคัก
บอกอะไรทด
แล้วไป เหลือถัง
เอาไปนะ
เที่ยงไหนยังให้ลงอยู่ครับดูคัก วันดูดอกงกเขาเอิ้นว่างก
เป็นไม่ก็ได้ได้น้องไปน้องไปที่ลง
ครับข้างล่างเก็บ เรียบร้อยแล้วครับ พอดี พักเที่ยง ก็บางครับเหลือสุดหลังเมื่อกี้ต้น ไม่ค่อยมีแล้ว เหลือชุดหลังเป็นบางต้น ต้นชุดหลังต้นดกก็ยังดกคือเก่าอยู่ ครับตั้งแต่เช้าหาเที่ยง อันนี้สองคน อันนี้คนหนึ่งได้ตะกร้า ใส่คนละตะกร้า ข้างล่างก็เจ็บขึ้นมาแล้ว ต้นดกก็ยังดกอยู่ต้นน้อยๆก็ยังดกอยู่นี่ ต้นชุดหลัง ต้นนี้ก็ยังหลายอยู่ ใส่อย่างหมดแล้วเหลือตั้งครึ่งนี่แหละ ตั้งครึ่งก็ยังสุดหลังต้นนี้ก็ยัง หลายอยู่ต้น ต้นนี้สองต้นสามสองต้นนี้ ดกยังดกคือเก่าครับ ชุดหลัง เป็นใหญ่ๆพร้อม นะครับพากินเขากันครับ ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับล่าง เก็บขึ้นเครื่องที่นี่ เครื่องกับต้นมีต้นบ่มีต้นดกก็ยังดกอยู่ แล้วหรือเปล่าเอา
มันจะเป็นหย่อนมันออกวัดอยู่แล้ว
ปีนยอดตัว
เป็นย้อนงาหักอ่ะ
ว่าหักก็หักลงน้ำกอดดินแน่นๆตัว
ว่าเจ้าสิมาถ่ายวิดีโอข่อยสิปรับเงินเจ้าเด้
ครับเหลือแต่ต้นนี้
ว่าถ่าย ถ่ายอยู่นั่นละเด้อ
ต้นนี้
เราก็ทายของ
<coughs> ว่ายังหลายอยู่
เขาจะสิไหนแล้วอยู่นี่ ต้นไม้ออกมาใหม่แล้วเด้อบ่ได้รับการพูดที่
ครับขึ้นต้นครับ
ว่ายึดเพิ่นก็ไปคืนนอนที่สุด
ไอ้ ขึ้นต้นครับ โอ้ขึ้นมาบนต้นครับที่ต้นแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาวันมีหลายอยู่นะครับ ลูกหน่อย ต้นนี้ลูกบ่ใหญ่ ถ้าจะสุกหลายอยู่ต้น อ๋อสุกหลายไปข้างในหมดล่ะ นี่ขึ้นมามันเห็นอยู่ โอ้มันถึงไหนเนาะ หนึ่งสอง สาม สี่ โอ้ต้นหลายเลยหลายอยู่ครับได้ถุงค่ายหนึ่งตรง โอ้ยโลน โอ้ ถุงกับประมาณน้ำ โอ้ขึ้นฮอดยอดละ กลับลงก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ แถวสุดท้ายแล้ว ต้นสุดท้าย ไปขนข้างล่างขึ้นมาครับ เพิ่งมาช่วงบ่ายครับ แม่ลูกอ่อนเพิ่งมาช่วงบ่าย
มาตอนบ่ายก็เลยบ่อยากซอย ออกไปไอ้ yut ซื่อๆดอก
อยู่นี่สามเข่งสามตะกร้า
มันทายวิดีโอ
ครับไปขนข้างล่างขึ้นมากันครับ ข้างล่างข้างมาขึ้นมาแล้วข้างล่าง
ยังไม่หมดอยู่จะสไลด์ทำไมเนาะยังไม่หมดค่ะ
ข้างล่าง เดี๋ยวข้างบนมาอีก3-4ตะกร้าข้างบน
อันนี้ที่ออกได้
ขนมาหมดแล้วครับ
มันก็สิตายมันก็สิตาย
โอ้ ผมสองคน แต่ยัตตะกร้าได้เจ็ดตะกร้า
จ้าก่อนเลย
จะสู่คนคนเดียวว่าได้ครับ
จ้าก่อนเลย
คนคนเดียว
หน่วยใหญ่เลยล่ะ
หนึ่งสองได้สี่ตะกร้าเต็มๆคนผู้เดียว
คนผู้เดียวนี่มีเขี้ยว
สองคนแพ้ครับ
ก็บ่ได้
สองคนได้เจ็ดตะกร้า
จ้าก่อนมาที่นี่ก็จ้าบ่ได้
นะครับล่อขึ้นรถครับ
ไม่
ครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
168 1,800
มึงบ้าเนาะ
รวมแล้วได้ 200กว่าโล
ของกู จำนวนเงิน
เฮ้ย 300
ผ่าน
300 300กว่าโล ครับ เรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อย300กว่าโลครับ นะครับเดี๋ยวกลับแล้วครับถึงครับ นะครับกลับแล้วครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ